ล่าสุดนี้ครม.อนุมัติกรอบวงเงิน 4,019 ล้านบาทให้ 5 กระทรวง 13 หน่วยงาน 1,361 รายการ ในการดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนปี 65 แล้วก็กักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้งปี 65/66 นะคะ ซึ่งตรงนี้ทางกรมชลประทานก็เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ได้รับมอบหมาย ตรงนี้กรมชลประทานเนี่ยดูแลทำอะไรบ้างสำหรับโครงการที่อนุมัติมาล่าสุดของครม.ค่ะ
ครับคือเป็นงบกลางที่ครม.มตินะครับอนุมัติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นโครงการเพื่อประสิทธิภาพการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในช่วงฤดูฝนปีพ.2565 คือช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
และการกักเก็บน้ำเพื่อฤดูแล้งในปีพ. 265/60 คำว่าตรงนี้เพื่อฤดูแล้งก็คือในช่วงรอยต่อระหว่าง1พฤศจิกาปี65จนถึง30เมษาปี66นะครับตรงนี้กรมชลประทานเองก็ได้รับงบประมาณในส่วนนี้อยู่410รายการเป็นวงเงินประมาณนะครับ
ค่ะ
1,149 ล้านบาทนะครับครอบคลุมอยู่34จังหวัดนะครับดำเนินการเกี่ยวเรื่องซ่อมแซมระบบส่งน้ำระบบระบายน้ำต่างๆนะครับที่จะ
ค่ะ
ป้องกันแล้วก็บรรเทาอุทกภัยก็จะเสริมประสิทธิภาพในการกักเก็บน้ำในช่วงฤดูฝนเนี้ยเพื่อไว้ใช้ในฤดูแล้งครับโดยมีกรอบระยะเวลาในการดำเนินการอยู่120วันนะครับ
อืม ค่ะ
จะอนุมัติไปต้องดำเนินการแล้วเสร็จภายใน4เดือนนะครับ
ก็คือไม่ได้สร้างใหม่ส่วนใหญ่ไปดูแล
ของเก่าครับ
ซ่อมแซม ของเก่าค่ะ
ใช่ครับ ก็เพิ่มภาพในการกักเก็บน้ำให้มากขึ้นในของเก่านะครับ
อืมค่ะแล้วทีนี้พอซ่อมแซมแล้วมันจะเกิดผลที่มันเป็นประโยชน์ต่อมาอย่างไรบ้างคะคือบางคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วงบปกติมันไม่มีที่ไปซ่อมเหรอทำไมต้องมีงบใหม่เพิ่มขึ้นมาตรงเนี้ยค่ะ
คืออย่างนี้ครับในการความต้องการและงบประมาณต่างๆของกรมชลประทานมาดูแลในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ประมาณ27ล้านไร่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็งบประมาณแต่ละปีเราตั้งความต้องการนะครับมีความต้องการอย่างเช่นว่ามีการดูแลของเก่ากับพัฒนาของใหม่ แล้วมันมีเรื่องของเรื่องการป้องกันและบรรเทาภัยพิบัติต่างๆด้วยนะครับอาคารที่ใช้นะครับก็อายุไม่น้อยกว่า60
ค่ะ
ปียกตัวอย่างเช่นทุ่งเจ้าพระยาใหญ่ของเราครับแถวจังหวัดชัยนาทนะครับโครงการต่างๆไม่ต่ำกว่า60ปี
อืม
การใช้งานก็มีการเสื่อมสภาพนะครับก็ต้องมีการซ่อมแซมดูแลอย่างดีคอนกรีตต่างๆหรือกระทั่งบานระบายที่มีความเสียหายนะครับตรงนี้งบประมาณที่ประจำรายจ่ายประจำปีก็ฟิกไว้นะครับไม่เพียงพอครับ
ค่ะ อืมค่ะ34จังหวัดนี้เรามีการคัดเลือกยังไงบ้างอะคะ
อันนี้ทางจริงๆความต้องการเราเสนอมากกว่านั้นนะครับแต่นี้ทางกรรมการโดยทางสนช.ก็ไปดูจังหวัดนะครับที่มี
ค่ะ
ฝนตกซ้ำซากนะครับน้ำท่วมซ้ำซากหรือแล้งซ้ำซากก็จะพิจารณาเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นภาคอีสานส่วนใหญ่อยู่ทางภาคอีสานนะครับเช่นอุดรสกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดยโสธรอุบลราชธานีนะครับหรือนครราชสีมาบุรีรัมย์อย่างเงี้ยส่วนใหญ่อยู่ภาคอีสานครับ
อื มค่ะอันนี้ก็เป็น34จังหวัดที่เป็นกรอบออกมาเบื้องต้นก็ต้องติดตาม4เดือนใช่ไหมคะที่จะใช้ระยะเวลาในการ
ใช่ครับในการ
ซ่อมแซมปรับปรุง
จริงๆก็คือกรอบที่ครม.เห็นชอบตามโครงการนี้4เดือนแต่รายการของกรมชลประทานนะครับ410รายการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรายการซ่อมแซมนะครับวงเงินเนี่ยไม่เกิน1ล้านบาทก็สามารถดำเนินการแล้วเสร็จก่อนที่ฝนจะอะไรน้ำจะหลากลงมานะครับตรงนี้
อืม อ๋อค่ะคือเรากำหนดเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องดูน้ำด้วยใช่ไหมคะให้มันทันกับน้ำที่หลากมา
ถูกต้องครับ